โอ้โหเห็นป้ายเกือบร้องไม่ออกนะ เกือบจะเล่นผิดแล้วเห็นป้าย
เกือบเกือบร้องไห้ด้วยอ่ะเออเกือบร้องไห้ด้วยค่ะพี่จี
เออ โอ้โห
เออคือถ้าแฟนเพลงจีวันนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะคือฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแม่ชีนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น <laughs> อสวนะคะสวยโว้ยแบบนี้ค่ะ
เอาแบบมีป้ายไฟแป๊บๆๆได้ไหม นี่มันเสียงมันก้องไปหน่อยนะครับเอาเอาไม่ต้องเอา reverb ก็ได้ครับเอาเสียงเอาเสียงเบสลงหน่อยให้มันเหลือเนื้อเสียง โอ้โหนี่เป็น คุ้มนะได้สองป้ายเนี่ยนะ
คราวหน้ามาอีก
วันนี้เราก็ได้ รับฟังอะไรไปเยอะแยะเนาะ
ค่ะ
เสียงอู้มากเลยครับ เสียงผมอู้มากเลยช่วยปรับให้เสียงเป็นใสๆนิดนึงนะฮะ
เอาเอาเบสลง
เอาเอาเบสลงหมดเลยก็ได้ครับหรือว่าเพิ่มแหลมขึ้นหน่อย
เบสลงหมดเลยเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ
<coughs> วันนี้ก็หลากหลายมากนะคิดว่า หมอเก๋คงจะเหนื่อยไม่เบานะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับ เราก็จะไม่เล่นมากนะเล่นอีกสักสองเพลงก็พอ ใช่ไหมเพราะว่าหลายท่านก็คงจะ ฟังกันมาเยอะแล้ว
เดี๋ยววันนี้มาเอาเพลงแม่แม่เห็นผู้หญิงเยอะค่ะ
อืม
เอาเพลงแม่แม่มาฝากแล้วกันเนาะ เป็นบทเพลงหนึ่งของท่านอาจารย์พุทธทาสนะคะ ที่พูดถึงผู้หญิงเนาะแล้วก็เรื่องของ เอ่อความสำคัญของผู้หญิงแล้วก็ธรรมะที่มีอยู่ในผู้หญิงนะคะ ธรรมะมาตาค่ะ มีธรรมเป็นแม่มี แม่เป็นธรรม โลกที่เคยตกต่ำ จึงกลายเป็นโลกสวยงาม เออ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  เออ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  พระคุณของแม่ เป็นบรมธรรม คือพระอรหันต์ ยิ่งใหญ่ในโลกา แม่คือผู้สร้างโลกให้พ้นโศกด้วยปัญญา ถ้าไม่มีมารดา สวนโมกนี่ก็ไม่มี สำนึกเอาไว้ อวดดีไปใหญ่ ถ้าไม่มีคุณแม่ ก็จะไม่เหลืออะไร
พระคุณแม่ปกเกล้า อยู่เหนือเสียนกล่าวทุกคน ลูกรุ่งเรืองอยู่ด้วย พระคุณของแม่
เหน็ดเหนื่อยมานานสมสารไม่มีที่ไป หลวงปู่พุทธทาสฝากไว้ ผู้หญิงยิ่งใหญ่เสมอกัน เป็นมารดาของโลกผู้ช่วยให้โลกรอดพ้น ไม่ใช่ลูกตุ้มสังคม ที่คอยทวงความเจริญ สำนึกเอาไว้ อวดดีไปใหญ่ ถ้าไม่มีคุณแม่ ก็จะไม่เหลืออะไร เพราะคุณแม่ปกเกล้าอยู่เหนือเสียงกล่าวทุกคน ลูกรุ่งเรืองอยู่ด้วย พระธรรมของแม่ เออ เออ เออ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  มีธรรมเป็นแม่ มี แม่เป็นธรรม โลกที่เคยตกต่ำจึงกลายเป็นโลกสวยงาม
เออเออ เออ
มาถึงนี่แล้ว
เออ ธรรมาสม
ธรรมมาตา
ธรรมมารดา
ธรรมะของแม่
ธรรมาสม
ธรรมมาตา
ธรรมมารดา
ธรรมะของโลก
ธรรมาสม
ธรรมมาตา
ธรรมม รดา
มีธรรมะเป็น แม่ เขาว่ารักจีวันนะคะแฟนพันธุ์แท้
โอ้โห
อ่ะอันนี้
เรามีแฟนพันธุ์แท้อยู่นี่ด้วยอะ
อันนี้จะขอเอาไปกรุงเทพด้วยได้ไหมเอ่ย
เรามีกี่คนครับแฟนพันธุ์แท้เนี่ยมีคนเดียว
มีคนเดียว
มีใครบ้างเอาขอเสียงหน่อย เออโอ้โหเยอะอยู่ ป้ายนี้น้ำตาจะร่วงนะเนี่ย นี่ดิ ลืม
เอาลืมเอาไป เดี๋ยวมาคราวหน้าเนาะ อ๋อ ค่ะอ้าวเอามีเด็กๆจะมาร่วมร้องเพลงกับเราพี่จีเอามา
อ้าวมาคุณทองแดง
เอาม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 าไหนร้องเพลงอะไรได้บ้างไหนมาสิ
ต้องเอาของคุณแม่ชีครับ
เออ
เพลงเพลงโหลดเพลงคุณทองแดง
เออ เอามามามา
อ่าให้ให้ไปแล้วอ่าเด็กๆมา
มาทางนี้มานี่มานี่มานี่ลูกมานี่เลย ไหนบอกเป็น จี วัน Junior มานี่เลยมา
อ้าวมาใครร้อง
อ่ะใครจะร้องเพลงคุณทองแดงโอ้โห อาจหาร ต่อไปเราไม่ต้องร้องแล้วพี่เราจะมีอย่างเงี้ยมาให้มาร้องแทนเรา
อ่า มาเลยมายืนตรงนี้เลยลูก
มายืนตรงนี้เลยครับยืนตรงนี้เลยค่ะมาเร็ว
มายืนตรงนี้เลย
อ่า
เอามาเลย
โอ้โห ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย นี่เลยเข้ามานี่เลยลูก เออเหยียบได้ไม่มีปัญหา ชุดคุณทองแดงตัดไม่ทันคุณอาบอก
ไปยืนข้างหน้าป้าติ๋งบ้างฝั่งนู้นบ้าง
มา
เอามาทางนี้อีกแล้วมาทางนี้
อ่ะไปทางโน้นด้วยลูกอ่ะมายืนข้างนี้ข้างนี้ด้วยลูกมาข้างนี้ด้วยมาอ่ะมายืนข้างนี้ด้วยครับ
ทางไหนอีกแล้ว
ตรงนี้ครับเออมาคนนี้มายืนทางนู้นยืนตรงนู้นเลยไม่ลูกอ่า
อ่ะถือไม้ด้วยลูกอ่ะนู่นนู่น
อันนี้ไม่ตรงนี้ลูกอ่ะยืนถือไม้ด้วย
อันนี้เป็นน้องๆจากโรงเรียนบ้านแหลมนะครับชั้นอนุบาลสามนะครับ
อ่าบ้านแหลมเรียนบ้านแหลมอ้าว
เดี๋ยวลองดูความสามารถกันนะครับ
แย่งแย่งกันร้อง ยืนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าให้ร้องอ้าว
สองเหรอ อนุบาลสองนะครับ
อ้าวไหนร้องเพลงอะไรมั่งชื่ออะไรกันมั่งเนี่ย
คุณ
ชื่ออะไรลูก
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
พัดค่ะ
ชื่ออะไรนะ
อาร์ต
พัด
พัดโอ้โหปลื้มใจมาก
อ่าคนต่อไป
กรุงเทพไม่มีอย่างนี้นะพี่
คุณ
คนต่อไปอ่ะ
อ่ะคนต่อไป
แก้มค่ะ
แก้มอ่ะชื่ออะไรลูกชื่ออะไรลูก น้องก้าว
ไฟ
อ๋อ
ต้นข้าวครับ
ต้นข้าว
ต้นข้าว
ฟังผิดหูไม่ดี
หาหาเรื่อง
บิ๊กครับ
กิ๊กครับ
บิ๊ก ทัด นิวครับ
นิวครับนิว
นิว
ปื้มครับ
ปื้ม
ปลื้มอ่า
นูนาค่ะ
น้ำ
ใบเฟิร์นค่ะ
ใบเฟิร์นไม่จำใบ
โอ้โหฝั่งนี้นุ่มนวล
วัดครับ
วัดเอ้า
อืม
กูเปิ้มครับ
ปื้มใครเรียนแบบกัน
ปลื้มอ่ะปลื้มสองคน ใครเรียนแบบกันใครเกิดก่อน
ปื้มหล่อกับปื้มเท่เนาะ
อ้าวจะร้องเพลงอะไรกันลูก จะร้องเพลงอะไร
ต้นทองแดงแม่ชนก
โอ้ยคุณทองแดงหมาชนกหมาชนกเอาพูดใหม่พูดใหม่เอาให้ถูกเอาให้ถูก
เอาเพลงอะไรก่อนลูก
ต้นทองแดงแม่ชนก
พระมหาชนกลูกพระมหาชนกเอาพูดใหม่
อ้าวขอขอป้ายด้วยครับขอป้ายด้วยเร็ว
พระมหาชนก
อ่า
ขอป้ายขอป้ายขอป้าย
โอ้โหนี่
เอามาเอา
มา
พ่อแม่อยู่ไหมพ่อแม่อยู่ไหมพ่อแม่อยู่ขอเสียงตบมือหน่อยแล้วให้กำลังใจเด็กๆ
อ่ะคุณพ่อคุณแม่รีบมา อ้าวเร็ว
เอามาเลยครับเปิดมาเลยครับคุณทองแดง
อ่ามาเลย
คุณทองแดง คืออดีตลูกสุนัขข้างถนน
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังก่อน พูดอะไรลูก
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับมาเลี้ยง เป็นสุนัขที่พระองค์ทรงโปรดมากที่สุดตัวหนึ่ง
เสียงดนตรีกันนะ
แม่ของทองแดง ชื่อแดง เป็นสุนัขเร่ร่อน อยู่ที่หมู่บ้านข้างคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนา
มาเป็นนะ
แม่แดงให้กำเนิดทองแดง เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พร้อมพี่น้องอีกหกตัว คุณทองแดงเป็นสุนัขตัวเมีย อายุห้าสัปดาห์ ก็ได้ถวายตัวเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม ที่สวนจิตรลดารโหฐาน
พัดดินฮะ
ยามเด็ก คุณทองแดงได้อาศัยกินนมของแม่มะลิ ซึ่งเมื่อเติบโตได้ดี คุณทองแดงก็ไม่ลืมบุญคุณของแม่มะลิเลย คุณทองแดงเป็นสุนัขพื้นบ้านของไทยเรา และมีนิสัยซื่อสัตย์ อันเป็นคุณสมบัติที่ประเทศชาติ สังคมไทยต้องการมากที่สุดในยามนี้ และตลอดกาล
อ้าวเดี๋ยวร้องเริ่มแล้ว เต้นด้วย เต้นด้วยแล้วเต้นด้วยแล้ว อ้าวอ่ะตบมือหน่อย อ้าวพร้อมกัน
คุณทองแดง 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 คุณทองแดง
มีอือด้วยนะคะ
ชื่อคุณ
ทองแดง
แต่ค่าดังทองคำ
เมื่อ ดังทองคำ
จะสูงจะต่ำ
จะสูงจะต่ำ ที่ทำตัว
อยู่ที่ คุณ
คุณทองแดง ไม่เคยเมามัว
ไม่เคยลืม
ไม่เคยลืมตัว
เหมือนคนชอบทำ
เหมือนคนชอบทำ คุณทองแดง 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 คุณทองแดง
อย่าถาม ถึงชาติกำเนิด จงถาม ถึงความประพฤติ อย่าดู ว่าเป็นเดรัจฉาน จงดู ที่การกระทำ
คุณทองแดง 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 ชื่อคุณทองแดงนั้นเป็นคุณครู ชาวไทยเรียนรู้ของคุณครูทองแดง จงรักภักดีไม่มีแอบแฝง อย่างคุณทองแดงสังคมไทยต้องการ
อะไร จะเอาลองสิ คนนี้มือตลอดดิ อ้าวอ้าว
คุณทองแดง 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 คุณทองแด ง คุณทองแดง
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เอาเอาเพลง
ขอขอหน่อยเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งขอหน่อย
เอาเพลงเดียวดีไหม
คืออันนี้อันนี้ไม่รู้คีย์ไหนเลยนะ ขอความกรุณาวันนี้ติ่งเอาซีดีของจริงมานะคะ อยากอยากให้อุดหนุนเอาไปให้เขาได้ซ้อมกันเนาะจะได้คีย์ดีกว่านี้เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกรุงเทพด้วย
<laughs>
อันนี้ได้อยู่อย่างเดียวคุณทองแดงอะ
เอาเอาเพลงเดียวดีไหม
เอาเพลงเดียวดีกว่านะพี่
หรือจะเอาสองเพลงสองเพลงเหรอ
เอาสองเพลงเอาเขาบอกเขาจะสองเพลงอะ
แล้วคนคนอื่นก็จะฟังไหวเหรอ ต้องถามคนฟังด้วยนะ
เอาไหวไหมคะ เอาไหวอะเขาไหว
ฟังไหวไหมฟังไหวไหม
เขาเตรียมมาแล้วพี่
เอาเขาเตรียมมาแล้วเอาโอเคอ่ะพระมหาชนก
เออเขาเตรียมมาแล้ว อ้าวอีกสักเพลงหนึ่งแต่เดี๋ยวนั้นอย่าลืมนะลูกเดี๋ยวเอาเอาไปฟังอีกทีนะ ซื้อซีดีป้าไปฟังเดี๋ยวป้าลดให้แล้วไปซ้อมใหม่เลยลูก <laughs> อะขยับมาข้างหน้าหน่อยมา ปาปาดาปาดาปา อ่าอยู่ข้างหน้าเลยดังๆ
ตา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  พระมหาชนกพระมหาชนก พระมหาชนก พระมหาชนก
พระมหาชนก
พระมหาชนก
ตกงานไม่หวั่นไม่ไหว
ตกงานไม่หวั่นไม่ไหว
ไม่ตกอกตกใจ
ไม่ตกอกตกใจ เหมือนใครๆที่เป็
เหมือนใครๆที่เป็น
น เรือแต
เรือแต
ก
ก
ก็แตกไป
ก็แตกไป ไม
ไม่
่
เคยใคร
เฟื่องไฟทุกข์เข็น
ทุกเท น ร้องไห้
ร้องไห้
ถึงกันจะไม่เป็น
อ้อมน้อมทำไม่เป็น
ที่ทำเป็น
ที่ทำเป็น
คือว่ายน้ำ พระมหาชนก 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 ไม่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 ทำเจ็ดวันไม่วันไม่ไหว
ว่ายมาไม่เห็นฝั่งเจ็ดวันไม่หวั่นไม่ไหว
ไม่เอ่ยไม่ไหว
ว่ายและว่ายไวๆ
ต่อใคร
ต่อไปและต่อไป
แล้วต่อกัน นางพระเมขลา นางฟ้า
นางฟ้าถามว่าท่านคือใคร
ถามว่าท่านคือใคร สองหา
สอบถามสุดท้ายก็ช่วยไว้
ให้ฉันจะช่วยไว้ ช่วยองค์ไปก็แพ้ใจคนพักเพียร
ช่วยอุ้มไปก็แพ้ใจคนภาคเพียร
พระมหาชนก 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 พระมหาชนก
พระมหาชนก
พระมหาชนก
ความเพียร ที่บริสุทธิ์
ปั ญา ที่เฉียบแหล
เฉียบแหล
ม
ม
กำลังกาย
กำลังกาย
ที่สมบู
ที่สม บู
รณ์
รณ์
พระมหาชนก ประชาชน
ประชาชน
ชน พบทางออก ประชาชน พบทางออก
พระราชาบอก
กลางวัน
ผ่านวรรณกรรม
พระมหาชนก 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 พระมหาชนก
พระมหา
มหาชนก พระมหา
พระมหา
กรุณา
กรุณา
เทคุณ
โอ้โชคดีที่สองเพลงอะเนี่ย ถ้ามีอีกเพลงหนึ่งนี่
เราเราไม่ต้องหากินแล้วพี่
เออ
<laughs> เราไม่ต้องนั่นละ
โอ้โห
เดี๋ยวถามหน่อยซ้อมมากี่วันลูกบางผู้ใหญ่เขาบังคับให้หนูซ้อมกี่วันกันลูก อันไหนบอกหน่อยเร็ว
ซ้อมกี่วันลูก
ซ้อมกี่วันคะเก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะปื้มบอกปื้มบอก
อ่ะปื้มบอกเร็วไหนไหนปื้มอยู่ไหน
ปื้มปื้มหล่อปื้มหล่อ
ปื้มหล่ออ่ะ
ปื้มหล่ออ่ะ
ซ้อมกี่วันคะ อ้าว เออตอบเลยลูกตอบเลยหนูซ้อมกี่วัน
อ่ะอ่ะตอบเลยตอบเลยกี่วัน
ห้าวัน
ห้าวันโอ้ยก็ซ้อมห้าวันนะเนี่ยกว่าจะได้อย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้
ที่บ้านที่บ้านมีปัญหาอะไรไหมลูกตอนซ้อมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาอะไรไหมใครเป็นคุณพ่อคุณแม่บ้างครับเนี่ย
อันไหนอยากเห็นเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของคนนี้ค่ะคนไหนเอ่ย ไหนอ่ะเออนั่นไงคุณแม่พี่จีนนั่นเลยโอ้
อ๋อ
น่ารักเนาะ
ห้าวัน
น่ารักอ่ะ
ตะกี้ตะกี้เด่นมากนะ
เขาน่ารักอ่ะ เออ
ประชาชนมาก่อนเลยนะเขาไม่รอจังหวะเลยนะเขามีจังหวะเป็นของของเขาเองเลยนะ
อ่ะ
ครับต่อเสียงตบมือให้เด็กๆหน่อยนี่เป็นกำลังของชาตินะครับ
อ่าตบมือหน่อย ไปซ้อมนะลูกเดี๋ยวป้าจะพาไปกรุงเทพโอเคนะไปร้องบนเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันนะ
อ่า อ่าไปรับรางวัลเร็วไปรับรางวัลที่ป้าแก้วกับลุงยุทธเนี่ย
อ่าไปไปไป
ไปนู่นไปนู่น แหมมึนเลยมึนทิศเลย